อ่าต่ออีกคลิปครับ กับลูกค้ามือใหม่หัดขับ ยังงักอยู่ครับ ก็ ต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับแต่ก็เก่งครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ ครับ
เวลา เวลาผมเดินตามร่องแล้วมันจะมันจะมีร่องเหลืออยู่อ่ะเราต้องตั้งตรงนี้ป่ะ
ไหน
มันจะมีช่องอยู่อ่ะเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราเดินตามร่องมันจะมีช่องเนี่ยช่องห่างๆอย่างเงี้ยตั้งตรงนี้ป่ะ คือตรงนี้มาตรงนี้อีกป่ะใช่ป่ะ
ล่องห่าง
เนี่ยเวลาเราผมเดินตามร่องนี้ใช่ป่ะ เดินเอ่อเดินตามร่องแล้วมันจะ
อ่า อ่า
มันจะห่างไม่ครบอ่ะเอามันไม่ครบ
อ๋อพี่ไม่ยังไม่ลงร่องไงล้อหลังมันปีนร่อง มันก็เลยอันนี้ไง มันต้องให้ล้อหลังลงลงที่ร่อง
อ่าอ๋อ
ร่องอ่าร่องร่องฐานตัวตัวสุดท้ายครับ
อ๋อล้อหลังลงร่องแล้วล้อหน้ามันก็ต้องปีนเลยใช่ป่ะ
ไม่ไม่ปีนครับมันจะลงด้วยกัน ครับผม ถ้าล้อล้อหลังมันไม่ลงร่องครับ
อืม
มันก็จะไถไปก็เป็นคูอยู่เป็นร่องอยู่
อ่าใช่ใช่
ใช่เราก็ต้องขยับมานิดนึง
อ๋อต้องขยับไอ้ตัว
ครับ
ล้อหน้ามาทางนี้หน่อยหนึ่งใช่ไหมแล้วเอาล้อหลังเข้าร่องใช่ไหม
ครับ ครับผมครับ อย่างนั้นเราก็ปรับตัวนี้เข้ามาอีก ปรับแขนแขนตัวนี้เข้ามาอีก ครับ ไถไปแล้วก็เก่งพี่
ฮะ
เดี๋ยวก็เก่งเอง
น้องชายบอกว่า
<laughs>
บ้านลืมหมดเลยปีที่แล้ว
ลืมหมดแล้ว
ลืมหมด
<laughs> ไปไป
ถ้าคนนี้ยาก
<laughs>
ใส่ไอ้ฐานนี่แหละฐานปั่นอ่ะใส่ยากหลายเลย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ไอ้คนที่ไถประจำมันบอกว่าให้ใส่ด้านด้านซ้ายก่อน
ใช่ครับ
ซ้ายแล้วมา
เวลาใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ใส่ด้านนี้ก่อน
อ่า
เพราะว่าด้านนี้มันมันจะปรับไม่ได้
ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา
เอ่อเรามาใส่ด้านนี้เราก็ใส่ตรงกลาง
แล้วก็ นี่ก็ตัวปั่น
อ่า ไป
ตัวปั่นน้องไงคนนี้มันไปอ่ะมันใส่แป๊บเดียวผมใส่
<laughs> เอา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  เอาใจช่วยกันครับ เวลาไถเราก็ ให้ล้อมันลงด้วยนะครับข้างหนึ่ง ถ้าล้อมันไม่ลงร่องมันจะ เป็นคูครับ หรือเป็นร่องมันจะไถไม่สวยครับ ไป หวานได้กี่นาแล้วพ่อ หวานได้กี่นาแล้ว
วัน
หวานข้าว
วัน ผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แต่ปลูกมัน
อ๋อ
ก็อยู่ของน้องนี่แหละ
อืม ส่วนมากมีแต่นาน้อง พอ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  ไปลึกไม่ได้ครับ <laughs> มันชนแล้วเดี๋ยว ลูกปืนขี้เมาแตก เออ เดี๋ยวก็เก่งครับเดี๋ยวก็เก่ง ให้กำลังใจกันไปครับ
เอานี้เอานี้เอานี้นะครับ เอานี้ครับเอานี้ของผมอันนี้ของน้องเนี่ย
อืมครับ
ก็ยังที่บ้านก็ซื้ออีก
อ๋อ
เห็นก็ว่ารถ ทำอะไรไม่ค่อยดี
อืม
ให้ไป ช่วยใส่ขาปั้นหน่อย ปลูกปั้นให้แน่เด้อ
อืม ครับครับครับ
แป๊บเดียว
ตัวนี้ก็ยัง
คง คงไม่เข้าใจ
อืม ไม่เป็นไรเราทำทำไปเรื่อยๆแล้วก็เก่งเอง